สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านเช่นเคยวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีธนูในเดือน กุมภาพันธ์พ.ศ. 2567 นะครับผมก็ เริ่มเปิดไพ่เลยไพ่ใบนี้ได้ไพ่6ถ้วยนะครับผม ไพ่6ถ้วย วันนี้คงไม่ต้องมาพูดเรื่องเกี่ยวข้องกับว่าจะทำนายยังไงหรือยังไงก็ทำนาย3ไพ่3ใบเหมือนเดิมนะครับผมก็อดีตปัจจุบันอนาคตรวมถึงพื้นดวงรวมไปด้วยเลยก็เริ่มทำนายเลยนะครับผม คนคิดว่าคนที่ติดตามผมอยู่แล้วเนี่ยคงรู้วิธีการทำนายของผมแล้วแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ติดตามหรือว่ายังเพิ่งรู้จักผม ก็เดี๋ยวผมก็จะทำนายไปเลยก็เดี๋ยวก็คงรู้เองว่าทำนายยังไงแล้วผมก็ได้บอกไปแล้วว่าอดีตปัจจุบันอนาคตนะครับผมก็แล้วก็พื้นดวงรวมไปด้วย ไพ่ใบนี้คือ6ถ้วย6ถ้วยหมายถึงความจริง6ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของ ถิ่นเก่าความรักกับคนต่างอายุ หรือบางทีเนี่ยคนที่อายุน้อยมากน้อยกว่าก็จะได้คนที่แก่กว่ามากเดี๋ยวอันนี้อาจจะเป็นแค่ คำนิยามของไพ่ใบนี้นะแต่เราจะมาแยกย่อยอีกทีหนึ่ง จะบอกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ ถ้าเกิดส่วนใหญ่คนที่ได้ไพ่ใบนี้เนี่ย บางทีได้คู่แบบว่า บางทีอาจจะไม่ใช่คนที่แบบ คือแบบต่างกับตัวเองมากอะอย่างเช่นบางทีก็อาจจะอันนี้ความหมายคำนิยามเฉยๆนะจะบอกว่า ได้คู่ที่อายุห่างกันมากความคิดต่างกันมากความคิดคนละเรื่องกับเราเลยบางทีถ้าเกิดได้ไพ่ลักษณะนี้คือ บางทีคนที่น้อยกว่าอายุน้อยนะอย่างเช่นราศีธนูอายุน้อย ก็จะได้คนที่ต่างวัยต่างชาติต่างภาษาหรือบางคนก็อาจจะเป็นคนที่มีความคิดแก่กว่าแต่อายุอาจจะน้อยกว่าเราก็เป็นไปได้ด้วยนะครับผม ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่าถ้าคุณทำสมมติคุณไม่อยากจะ ทำธุรกิจครอบครัวหรือไม่อยากจะทำธุรกิจของพ่อแม่อยากจะหนีชิ่งจากพ่อแม่ไป แต่จะบอกว่ายังไงพันธสัญญากับพ่อแม่มันก็ยังคงอยู่ อันนี้ผมเปรียบให้ฟังได้ง่ายๆดังนี้ เช่นว่า อาชีพที่เหมาะ คือบังกะโลอันนี้สมมุตินะอันนี้อย่าเพิ่งเข้าใจผมผิดนะทำอาชีพพวกเกี่ยวกับบังกะโลเปิด โฮสเทลเปิดพวกโรงแรมอะไรพวกนี้หรือบางทีก็ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเด็ก เป็นครูบาอาจารย์ที่ทำเพื่อคนรุ่นใหม่ เพราะครูบาอาจารย์คุณก็รู้อยู่แล้วว่าทำอะไรเกี่ยวข้องกับเพื่อเด็กเพื่อคนรุ่นใหม่ที่จะกำลังจะเกิดมา คนแต่อันนี้คือไม่ใช่ราศีธนูจะเป็นแบบนี้ผมบอกว่าไพ่ใบนี้มันถึงเป็นแบบนี้ต่างหากนี่คือลักษณะของไพ่ใบนี้แต่จริงๆแล้วคนราศีธนูเนี่ย ผมจะบอกว่าก็ใกล้เคียงบางส่วนกับไพ่ใบนี้เหมือนกัน หมายถึงว่าคนราศีธนูเป็นคนที่อันนี้ผมทำนายดวงจรรวมไปด้วยเลยนะอันนี้ดวงจรผมก็จะเปิด3ใบดวงจรไปด้วยนะครับผมแต่อันนี้ขอพูดพื้นดวงก่อน จริงๆแล้วไพ่นี้คือ5เดือนก่อนที่จะถึงเดือนปัจจุบันก็คือเดือนกุมภาพันธ์ อันนี้ความจริงผมไม่ได้พูดไปด้วยนะไม่ได้พูดว่าความจริงต้องพูดเหมือนเดิมแหละแต่ว่าไพ่ใบที่2คือกุมภาพันธ์ไพ่ใบแรกคือ5เดือนก่อนกุมภาพันธ์คืออดีตปัจจุบันกุมภาพันธ์แล้วก็อนาคตที่ถัดจากเดือนกุมภาพันธ์ไปอันนี้พอเข้าใจนะพอเปิดไพ่3ใบจริงๆแล้วราศีธนูเนี่ยเป็นคนที่ หรือเป็นลักษณะราศีที่ทำอะไรมันจะต้องยุ่งกับชาวต่างชาติอ่ะจะต้องมีชาวต่างชาติต่างภาษาต่างบ้านต่างเมืองเข้ามาเอี่ยวกับราศีธนูเพราะฉะนั้นอาชีพที่เหมาะคือ import export อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะ บางคนก็ทำเกี่ยวกับอย่างอื่นก็มีเหมือนกันแต่จะบอกว่าถ้าเป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในวิชาสาขาไหนๆก็จะเหมาะมาก เช่นคุณเป็นหมอคุณเป็นคนที่ เชี่ยวชาญในศาสตร์ศิลป์เกี่ยวกับด้านวิชาแบบโดยเจาะจงโดยลึกๆเฉพาะนั้นวิชานั้นๆเลยคุณก็จะเหมาะแล้วเป็นครูบาอาจารย์เป็นคนที่เชี่ยวในวิชานั้นๆแล้วสอนคนรุ่นใหม่ ก็จะเหมาะมากๆถ้าเป็นคนรุ่นใหม่คุณเป็นคนไฟแรง คิดจะทำอะไรต้องทำให้ได้บางคนอาจจะไปถึงต่างประเทศต่างบ้านต่างเมืองต้องจากถิ่นที่อยู่เดิมเช่นบางคน พ่อแม่ก็มีสมบัติพัสถานให้สมบัติพัสถานให้เต็มไปหมด แต่ตัวเองไม่เอาราศีธนูไม่เอาบางทีพ่อแม่ยัดให้แบบ จะให้คั้นให้ตายเลยว่าให้เอาสมบัติให้เอามรดกให้เอาธุรกิจแต่ราศีธนูมันก็ ไม่เอาอ่ะจะไปดิ้นรนไป ขออนุญาตพูดตายเอาดับนะจะไป ค้นหาสัจธรรมของชีวิตบางทีก็ได้แฟนต่างชาติได้แฟนต่างชาติต่างภาษาแต่ถามว่าไปแล้วจะรอดไหมสุดท้ายก็รอด ไปได้ดีต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศแล้วบางทีก็ได้ผัวได้เมียต่างชาติบางทีเนี่ยนะ ทำไมถึงผมถึงพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าถ้าคุณเอาชาติเดียวกันไอ้ชาติเดียวกันอย่างพอทำนองถ้าความคิดไปไกลหมายถึงว่าความคิดที่ไปได้ด้วยดีแต่ถ้าเกิดไปเอาบ้านใกล้เรือนเคียงในหมูในหมาใน A ใน B ใน C ไปด้วยกันไม่รอดเพราะความคิดเขาแย่อยู่แล้ว mindset เขาแย่ พอแต่งงานกับราศีธนูผู้ที่ยิงธนูไปข้างหน้าผมเปรียบเทียบให้ฟังนะคือยิงธนูไปข้างหน้าแบบ เขามุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวเขาไม่ย้อนกลับเพราะราศีธนูมีนิสัยว่าถ้าเขายิงธนูไปแล้ว เซนทอร์คือม้าที่ยิงคือลักษณะเขาเป็นม้าคือถ้าเขายิงธนูไปเขาจะต้องมุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวแล้วม้ามันเป็นสัญลักษณ์ควบไปข้างหน้าจะบอกมันไม่ย้อนกลับถ้าเกิดเจอพวกที่ พวกผู้ชายใช้คำภาษาว่าผู้ชายนะที่แบบว่า โยกโยกไปโยกโยกมาไอ้นี่ทำไม่ดีทำนู่นทำนี่ไม่ดีนั่นดีนี่คือคิดเยอะจะบอกไปด้วยกันไม่รอดและยิ่งเป็นคนคิดในแง่ร้ายถ้าเกิดราศีธนูเจอแบบนั้นไม่ต้องไปไหนครับไปไม่รอดครับ แล้วผมเปรียบเทียบว่าผู้ชายที่คิดมากด้วยนะสำหรับที่ราศีธนูผู้หญิงจะเจอมันจะไปไม่รอดแน่นอน แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายทำไงถ้าคุณได้ผู้หญิงที่เป็น ไม่ใช่นารีประธรรมนะเขาเรียกว่าผู้หญิงที่ความคิดไปกันได้ไปกันรอดแล้วก็ส่งเสริมผลักดันสนับสนุนรุ่งเรืองผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าราศีธนูอาชีพที่เหมาะอย่างหนึ่งคือการผจญภัยการ ที่ทำปศุสัตว์การที่ก้าวไปข้างหน้ามุ่งไปข้างหน้าและยิ่งคุณเกิดราศีธนู ที่ควบเกี่ยวกับราศีมังกรความจริงถ้าสมมติเกิดในราศีธนูกึ่งๆความจริงก็เหมือนกับว่า เกิดในราศีอันนี้ความจริงกึ่งๆผมจะอธิบายให้ฟังว่าถ้าสมมติว่ามันใกล้เคียงเช่นวันเกิดของคุณเนี่ยอยู่ในราศีธนูแล้วมัน ถ้าคาบเขาเรียกว่าคาบเกี่ยวกันกับราศีมังกรก็คือสมมติเกิดวัน ปลายของวันที่15เนี่ยมันจะกึ่งกันเช่นวันที่16วันที่17แต่ปลายที่มันจะคาบเกี่ยวกันเนี่ยมันคือวันที่15แล้วพอเลยวันที่15มันก็จะย้ายราศีแล้วแต่พอเรามันเกือบกึ่งกึ่งกันตรงนั้นน่ะ อาจจะไม่มากวันก็ได้นะแต่ว่าพอเราที่มันเกือบกึ่งกึ่งกันบางคนเขาปัดให้เป็นราศีกึ่งกันอันนี้พอเข้าใจนะพอเราที่มันเกิดราศีกึ่งกึ่งกันนะคุณจะมีลักษณะของสองราศีคือราศีมังกรกับราศี ธนู รุ่งเรืองครับแต่ถ้าเกิดคุณเอาภรรยาเอาสามีที่บอกไม่ไกด์ไม่ได้เรื่องมา ไม่รอดครับหมายถึงถ้าเป็นภรรยาที่ไม่ได้เรื่องคืออะไรก็คือภรรยาที่กักขังคุณเอาไว้ว่าเฮ้ยไปไหนมาว่าเอ้ยมีรอยลิปสติกมีรอยอะไรทั้งที่คุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรือบางทีอาจจะ ไม่ได้มีอะไรเลยก็ได้ในกอไผ่ยิ่งทำให้ฉุดรั้งคุณเรื่อยๆอันนี้พอเข้าใจนะครับนี่คือลักษณะของราศีธนูอาชีพก็บอกไปแล้วและส่วนนี้คือพื้นดวงทั้งหมดจะบอกว่าราศีธนูยังไงแต่แล้วจะรอดคุณต้องมีดวงเดินทางดวงทำการค้า ระหว่างประเทศหรือต้องทำอะไรเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษา ถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำการค้าก็ต้องเกี่ยวข้องกับอะไรสักอย่างกับต่างประเทศ เรื่องที่ผมพูดว่าผัวต่างชาติเมียต่างชาตินะครับผม มันต้องมีอะไรเรื่องพวกนั้นและอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่ไม่ท้อถอยเป็นคนที่มุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวบางทีถ้าราศีธนูเคยล้มมาแล้วมันลุกขึ้นเร็วแต่ถ้าล้มแล้วล้มอีกล้มแล้วล้มอีก อันนี้ความจริงอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะอันนี้ดูดวงส่วนตัวมันอาจจะต้องดูด้วยถ้าเกิดอยากรู้ละเอียดแต่ถ้าเกิดล้มมาแล้ว ล้มบ่อยๆบางทีมันอาจจะไม่มีแรงลุกขึ้นเพราะจึงบอกว่าบางทีโอกาสพลาดมันมีแต่ก็ขอให้อย่าป่วยกายอย่าป่วยใจนะครับผมบางทีลุกขึ้นมาต้องรีบถีบตัวให้เร็วพอถีบตัวให้เร็วเพราะราศีธนู ข้อ บางทีจะเรียกว่าข้อดีข้อเสียก็ได้ เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลบางทีฉันคิดว่าตัวเองแน่ตัวเองเก่ง พอเราที่คิดแบบนั้นเนี่ยบางทีมันก็เป็นข้อดีข้อเสียไม่มี อะไรที่เป็นข้อเสีย 100% ไม่มีอะไรที่เป็นข้อดี 100% จึงว่าราศีธนูเป็นราศีที่เก่งและมีความสามารถสูงถ้าคุณ สมมติคุณล้มมาหลายรอบแล้วคุณมีปัญหามาหลายรอบแล้วคุณรู้ถึงสัจธรรมของชีวิตนั่นแหละคือข้อได้เปรียบดวงจรก็หมายถึงนี่พูดมาซะยาวเลยจึงบอกว่า อันนี้ผมคอแห้งครับผมจึงบอกว่าไพ่ใบเนี้ยคืออดีตที่ผ่านมาเมื่อ5 เดือนก่อนมันเกิดอะไรขึ้นดีครับผมพูดได้เลยว่าดีหมายถึงว่าคุณอาจจะได้รับโอกาสดีๆโอกาสที่ บางทีนะคุณได้ผู้ใหญ่สนับสนุนหรือถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่เองคุณอะไรคุณก็จะมีโอกาสได้มีเด็กมาช่วยเหลือได้โชคลาภจากเด็กนั่นเอง แต่จะเป็นเรื่องอะไรผมวันนี้ผมไม่พูดมากก็คืออาจจะได้โชคลาภจากเด็กถ้าคุณเป็น เด็กคุณก็จะได้โชคลาภจากผู้ใหญ่เป็นไพ่ของการกลมเกลียวเป็นไพ่ของสังคม community communicate ที่ดีเป็นสิ่งที่ดีเป็นความปลื้มปริ่มแต่ผมจะบอกว่าไพ่ถ้วยเป็นไพ่ของจิตใจแสดงว่าช่วงที่ผ่านมาเมื่อ5 เดือนก่อนจิตใจคุณอาจจะมีโอกาสไปพบเพื่อนเก่าไปพบแฟนเก่า แฟนเก่าผมฟังหูไว้หูนะ จะบอกว่าแฟนเก่าที่คุณเจอเนี่ยอาจจะเป็นถ่านไฟเก่าคุกรุ่นหรือว่าอะไรที่มันแบบว่าปะทุขึ้นมาแต่มันไม่ได้เป็นเรื่องร้ายแรงอะไรจะบอกว่ามันอาจจะได้พบเวลาแบบว่าเวลาช่วงเวลาดีๆที่คุณได้เจอ แฟนเก่าก็ได้หรือว่าพบเจออะไรเก่าๆที่เป็นญาติมิตรสนิทมิตรสหายหรือเจออะไรที่มันแบบทำให้จิตใจคุณชุ่มชื้นไม่ใช่แฟนเก่าแบบที่ว่าถ่านไฟเก่ามาแล้วทำให้ชีวิตครอบครัวคุณวอดวายนะมันทำให้แบบว่ามีช่วงเวลาดีๆกับคนที่คุณเคยคุ้นเคยอีกรอบหนึ่ง นะครับผมหรือบางทีเพื่อนเก่ามาอาจจะนำเงินมาให้เด็กที่คุณ อุปถัมภ์อาจจะ ช่วยเหลือคุณหรือว่าลูกหลานกลับมามันจะเป็นเวลาแบบนี้นะครับผมแต่ก็แปลได้108แหละผมจึงบอกว่ามันก็หนีไม่พ้นทำนองนี้หรอก แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ทุกคนเพราะทุกคนมีดวงไม่เหมือนกันนี่คือทำนายราศีมันเป็นการทำนายหยาบๆไพ่ใบที่2คือช่วงเดือนกุมภา กุมภาพันธ์เนี่ยคือจะบอกว่า ถ้าคุณมีปัญหา คุณอยากให้ปัญหาจบไปเงียบๆหรือบางทีอยากจะไปปลีกวิเวกไปเที่ยวไปชิลไปชิค อะไรผมอาจจะพูดผิดนะชิลชิคอะไรผมก็ไม่รู้จะบอกว่า เนี่ยคุณต้องการให้แบกปัญหาแบกดาบทั้งหมดเนี่ย ไปกับเรือ ไปกับ บางทีอาจจะพาครอบครัวพาลูกเมีย ไปเที่ยว ชายทะเลไปต่างจังหวัดไปความจริงบางคนอาจจะไม่ได้ไปกับลูกเมียหรอกเพราะบางคนก็มีดวงหลายดวงบางคนยังไม่มีลูกไม่มีเมียไม่มีผัวเลยด้วยซ้ำก็เลยอาจจะ ไปคนเดียวไปเที่ยวความจริงลูกเมีย กับดาบที่คุณแบกไปเนี่ยมันหมายถึงภาระหน้าที่คุณแบกไปก็คือไปทะเลไปเที่ยวไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศหมายถึงว่าไปพักผ่อนคุณอยากรู้สึกปลีกวิเวกอยู่คนเดียวคุณอยากจะพักผ่อนเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนแบบคือจะบอกว่าถ้าใครมีปัญหาธุรกิจหรือมีปัญหาอะไรหนักๆเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่คุณอยากจะให้มันคลี่คลายลงไปถ้าคุณทำอะไรกับปัญหาไม่ได้แนะนำแบบนี้ให้ไปเที่ยวไปพักผ่อนและจะดีเอง ไปให้จิตใจ สบายลงนะครับผม ไพ่ใบสุดท้ายจะบอกว่าถัดจากเดือน กุมภาพันธ์แล้วจะเกิดอะไรขึ้น จะบอกว่าได้ไพ่ The Fool จะบอกว่า สบายๆจะบอกว่าราศีธนูจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนมุ่งมั่นจริงแต่จะบอกว่า ก็เป็นคนสบายๆเหมือนกันไม่ใช่เป็นคนที่เก็บอะไรมาอยู่ในหัวมากเกินไปแต่เพียงแต่ว่า ไอเดือน กุมภาพันธ์เนี่ยก็คือ ไปเที่ยวไปใช้ชีวิตอย่างสบายๆแต่ถ้าบางคนเป็นคนที่แบบไม่อยากไปเที่ยวเป็นคนชอบอยู่บ้านมันก็มีนะแต่ว่าจะบอกว่าปล่อยใจสบายๆ และไพ่นี้ก็คือหมายถึงว่าคุณก็พร้อมที่จะต่อสู้อีกครั้งหนึ่ง แต่จะบอกว่าชีวิตหลังจากเนี้ยบางคนอายุมากแล้วจึงบอกว่าไพ่ใบนี้ทั้งหมดที่ผมทำนายราศีเนี่ยเป็นการทำนายหยาบๆจะบอกว่าคุณอย่าไปจริงจังอะไรมากเลยจึงบอกว่า เนี่ยเห็นไหม คุณพร้อมที่จะเสี่ยงหรือเปล่าคุณพร้อมที่จะไปลุยข้างหน้าอีกหรือเปล่า ถ้าคุณพร้อมจะบอกว่าบางคนอายุมากแล้วบางทีการที่จะลุยต่อไปข้างหน้านี่มันไม่กล้าเสี่ยงแล้วแต่คุณก็ยังพร้อมที่จะเสี่ยงอยู่หรือเปล่าอันนี้แล้วแต่คนจะบอกว่าเห็นไหมข้างหน้าเป็นเหวคุณยังพร้อมที่จะก้าวไปต่อหรือเปล่าแล้วแต่บุคคลแล้วแต่ สถานการณ์ของแต่ละคนนะครับผมจะบอกว่า มันมีเรื่องที่ต้องเดินทางมีเรื่องที่ต้องเที่ยวมีเรื่องที่ต้องไปผจญอะไรต่างๆในอนาคตข้างหน้าเยอะนะถ้าใครที่ยังหนุ่มสาวแสดงว่ามีโอกาสที่จะ ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าราศีธนูเป็นราศีที่ชอบผจญภัย ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่หรอกยังไงก็ต้องมีดวงอย่างผมพูดไปแล้วต่างประเทศต่างภาษาต่างประเทศนะครับผม หนีไม่พ้นเรื่องพวกนี้ บางคนบอกว่าเอามาเถียงผมว่าเอ้าไม่เคยไปต่างประเทศต่างชาติ ต่างจังหวัดเคยไปไหม แต่มาอย่ามาเถียงผมนะบอกว่าอ้าวก็ต้องไปอยู่แล้วชีวิตจะไม่เคยไปเที่ยวได้ไง ไปบ่อยไหมล่ะ มันต้องมีเรื่องไปหรือบางคนเดินทางไกลเลยมันต้องมีเรื่องพวกนี้ ถ้าคุณอันนี้ผมเล่าไปแค่นี้พอจึงบอกว่า The Fool บางทีเรื่องการเดินทางการทำอะไรหรือว่า ดูไพ่ เห็นไหมว่าไพ่มันก็คือการเดินทางออกไปจาก ถิ่นที่อยู่หลักฐานของตัวเอง ถัดจากเดือนกุมภาพันธ์บางคนอยากจะเดินทางไปต่างประเทศใจจะขาดแล้วนะ จากที่เคยมีปัญหาโรคระบาดเนี่ยแต่ว่าบางคนก็อาจจะเดินทางไม่ได้หรือว่ามีปัญหาอะไรบางคนนะแต่ได้เดินทางสมใจนะครับผม แต่บางคนมีดวงเดินทางแต่ก็ไม่เดินทางก็มีแล้วแต่นะ จะบอกว่าบางคนไม่เดินไม่ยอมเดินทางเลยนะเพราะกลัวนู่นกลัวนี่แต่ได้เดินทางแน่นอนเปอร์เซ็นต์ที่ผมให้พูดนะ 80% คุณจะได้เดินทางแน่นอนหลังจากเดือนกุมภานะครับผม นะครับ เดินทางไปไหนแต่ว่าอาจจะเดินทางไปทำธุรกิจไปเดินอะไรแล้วแต่ผมจบแค่นี้แหละ จะว่าใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาร่า256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมหรือว่าจะเป็น Line OA ใต้ข้อความด้านล่าง คลิปเหมือนกัน Line OA เป็นช่องทางสำรอง Line ทาร่า256เป็นช่องทางหลักผมก็พูดเกือบทุกคลิปแล้วนะถ้า ใครที่ยังไม่เข้าใจว่าผมทิ้งไลน์ดีทาร่า256ไว้ใต้ข้อความด้านล่างคลิปก็ นะก็ใต้ไลน์ดีทาร่า256ใครที่อยากดูลายมือพี่ซีทางออนไลน์นะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ผมคิดว่าราศีธนูที่เก่งด้านการลงทุนการค้าด้านเทคโนโลยีหรือต่างประเทศก็คงคิดว่าน่าจะรู้วิธีการที่จะติดต่อผมมาหานะครับผมก็ Line ID ทาร่า256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube Line ID ทาร่า266นะครับผมก็ทัก Line ID ทาร่า266เป็นช่องทางหลัก Line ทาร่าไอ้ Line OA เป็นช่องทางสำรองนะครับผม ก็มี2ช่องทางก็ LINE ทัศน์6ก็มาเป็นเพื่อนกันเลยส่วน Line OA ก็เป็นช่องเป็นลิงก์นะครับผมดูให้คุณสดๆไม่ใช่แบบดูเผินๆแบบว่าแบบชุยๆนะผมดูให้คุณแบบเต็มที่แบบผ่านทางโทรไลน์ก็มีอะไรก็ speakerphone ไม่อัดเสียงไม่อัดพิมพ์ส่งไปดูสดๆคุยสดๆตรงๆผ่านทางโทรไลน์นะครับผม นี่คือวิธีการดูผ่านทางโทรไลน์นะครับมีวิธีหนึ่งคือ VIP นะครับผมที่สำนักงานลายมือ FC โงเ่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบที่สำนักงานแบบ VIP กับแบบลายมือแบบ VIP นะครับผมกับแบบลายมือ FC จำกัดไว้ที่1ชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานเหมือนกันมี2แบบ VIP กับแบบธรรมดาหลายคนเป็นมหาเศรษฐีเป็นนักธุรกิจต่างประเทศเป็นดาราเป็นศิลปินเป็นเจ้าสัวมาดูกับผมมากมายผมดูให้คนระดับสูงมามากมายนะครับผมไม่ใช่แบบว่าเป็นหมอดูกระจอก นะครับผมเป็นโค้ชนะครับผม เป็นระดับโค้ชก็ใครที่มาดูกับผมก็ชีวิตพัฒนารุ่งเรืองไปหลายคนคนที่เป็นมหาเศรษฐีชีวิตก็ดีขึ้นกว่าเก่าหลายเท่าทั้งที่ดีอยู่แล้วนะครับผม ก็เชื่อผมไว้ใจผม ใครที่เห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆที่จะส่งมาเรื่อยๆฝากกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดถูกใจฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนี่ได้เพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ